ครับ สวัสดีครับ นิ่งนำมาเล่าจะพามาชมบรรยากาศ รอบๆวัดอโศการามกันครับ ตรงนี้คืออนุสาวรีย์พระเจ้าอโศกมหาราชครับ ทางวัดได้สร้างไว้เพื่อให้ประชาชนได้กราบไหว้ครับ ส่วนนี้คือวิหารสุทธิธรรมรังสี ด้านบนจะมีสรีระสังขารของท่านพ่อลีอยู่ครับ ส่วนเจดีย์ขาวๆสวยๆที่อยู่ตรงหน้านี้คือพระธุตังคเจดีย์ครับ สวยสดงดงามครับ พาไปชมรอบๆกันครับ ว่ามีอะไรกันบ้าง ไปชมใกล้ๆก็งดงามครับ ถ้าใครมีโอกาสนะครับ รับรองเลยครับว่าไม่ผิดหวังครับ สงบเงียบ ร่มรื่น ได้ทำบุญแล้วก็ได้มาถ่ายรูปสวยๆกันครับ
ไม่เป็นไร แล้วเค้กไว้ข้างล่าง เค้กพี่แมนจะแบ่งตั้งนานแล้วลืม ไม่ได้แช่ตู้เย็นนะ จะละลายไม่ออกไป
นี่ครับ
มาแล้ว
บริเวณโดยรอบทางวัดได้ปลูกต้นไม้นะครับ ร่มรื่นนะครับ พอดีวันนี้เป็นวันธรรมดาครับ ประชาชนไม่ได้มาทำบุญมาเที่ยวกัน วันนี้คนน้อยครับ ก็เลยเดินสบายหน่อยครับ ร่มรื่นเลยทีเดียว ส่วนตรงนี้จะเป็นรถที่นั่งสัญจรไปมาของทางด้านท่านบุรีในสมัยที่ยังมีชีวิตอยู่ครับ ก็มาเก็บรักษาไว้เป็นพิพิธภัณฑ์ให้ชนรุ่นหลังได้ได้ดูครับ เป็นรถโบราณครับ ส่วนมุมนี้ข้างๆทางของเจดีย์นะครับ ก็จะเป็นนะครับทางเดินจงกรมนะครับ ของทางวัดได้จัดเตรียมไว้ให้ประชาชนทั่วไปนะครับ ใครชอบเดินจงกรมนะครับ ก็จะมีพระภิกษุหรือประชาชนที่มาถือศีลนะครับ ก็จะมาเดินกันในช่วงเย็นหรือช่วงเช้านะครับ ทางเดินโดยรอบนะครับของทางพระธาตุนะครับ พระธุตังคเจดีย์ก็จะเป็นนะครับหญ้าเทียมนะครับ ตรงนี้ก็เป็นหอระฆังนะครับ มีกองโบราณแล้วก็ระฆังอยู่ข้างบนครับ กองนี้เป็นกองโบราณครับ ส่วนด้านหลังก็ อาจะเป็นโบสถ์ครับ เดี๋ยวพาไปชมโบสถ์ครับ นี่ครับโบสถ์อยู่ตรงนี้ครับ ก็ Ningนำมาเล่าครับก็ ก็ขอคนนั้นละหนึ่งไลค์ กดคอมเมนต์ได้ครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันครับ สวัสดีครับ